สวัสดีค่ะ วันนี้นำสาระดีๆมาฝากทุกคนนะคะ สามทานที่ทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น จากทุกข์หนักก็จะเบาลง สามทานที่ทำแล้วเรื่องดีๆ ซึ่งเกี่ยวกับวิชาศักดิ์สิทธิ์ ที่ชี้ทางคนที่กำลังทุกข์มากๆขัดสน และมีปัญหาเรื่องการเงิน การงานและครอบครัว ถ้าอยากให้ทุกอย่างดีขึ้นลองหมั่นทำสามทานนี้ให้ครบทุกวัน คือ 1. วัตถุทาน 2. ธรรมทาน 3. อภัยทาน วัตถุทานไม่จำเป็นต้องใช้เงินมาก เอาที่ไม่เดือดร้อน จะรินน้ำสักแก้วให้ผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ จะให้อาหารสัตว์ที่บ้าน จะหยอดตู้บริจาคเพียง1 สลึง จะใส่บาตร จะทำสังฆทาน นั่นคือเป็นบุญจากวัตถุทานทั้งสิ้น 2. ธรรมทาน หมายความถึงการให้ความรู้ที่ถูกต้องเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น จะเป็นการอบรมสั่งสอนลูก การทำงานเป็นประจำวันที่เราทำแบบทำงานเหมือนทำบุญ ทำงานด้วยความเต็มใจและเต็มที่เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น หรือร่วมเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์หนังสือบทสวดมนต์หนังสือที่มีความรู้ ก็นับว่าเป็นทำทานทั้งสิ้น หรือสวดมนต์ทุกวัน เพราะการสวดมนต์ทุกครั้งนอกจากสร้างกุศลให้ตนเองแล้ว ทุกครั้งที่สวดจะมีพรหมเทพเทวาดวงจิตวิญญาณที่อยู่ตรงนั้น มาร่วมฟังธรรม ฟังคำสรรเสริญที่บูชาพระพุทธเจ้าด้วย ข้อที่ 3 อภัยทาน จะทำง่ายหรือจะว่ายากที่สุดก็ได้เหมือนกัน เพราะถ้าเราโกรธ ปักใจอาฆาตแค้นใครมักจะให้อภัยยาก ครูบาอาจารย์ท่านสอนวิธีให้เราให้อภัยคนได้แบบง่ายๆ ต้องใช้พรหมวิหารสี่เข้าช่วย คือเริ่มจากเมตตา มากรุณา มามุทิตา และถ้าไม่ไหวก็อุเบกขา คือปล่อยวางเสีย คิดว่าใครทำอะไรไว้คนนั้นต้องรับกรรมนั่นเอง ให้เริ่มจากคนที่ใกล้ตัวก่อน พ่อแม่ลูกพี่น้องเพื่อน และขยายออกไปจะสำเร็จได้ง่าย ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นทั้งวัตถุธรรม ธรรมทาน อภัยทาน สามารถทำได้ทุกวัน ทำได้ง่ายและทุกที่สม่ำเสมอมากพอ นั้นที่จะพบกับปาฏิหาริย์ที่ท่านจะรู้ด้วยตัวเองทันที ขอบคุณที่มาจากสนุกนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ